สวัสดีครับผม Nut ChordTabs นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะมาสอนท่อน intro แล้วก็ท่อน solo เพลงศรัทธาของหินเหล็กไฟนะครับในเวอร์ชั่นเล่นบนกีต้าร์โปร่งนะครับซึ่งพี่ป๊อปก็จะมีการเปลี่ยนเมโลดี้เปลี่ยนลายกีต้าร์จากต้นฉบับนะครับมาเป็นเวอร์ชันกีต้าร์โปร่งเนี่ยเปลี่ยนไปบางส่วนนะครับเพื่อให้ฟังแล้วมันไหลลื่นเข้ากับบนกีต้าร์โปร่งมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยแล้วกันครับครับเพลงนี้ก็จะอยู่ในคีย์ G major นะครับแล้วก็เพลงนี้จะมีการจูนสายต่ำลงครึ่งเสียงทุกสายนะครับหรือว่าจูน E flat นั่นเองนะครับสาย 1 ก็จะเป็น E flat ครับ สาย 2 เป็น B flat สาย 3 เป็น G flat สาย 4 เป็น D flat สาย 5 เป็น A flat สาย 6 เป็น E flat ก็จูนสายต่ำลงครึ่งเสียงทุกสายก่อนนะครับแล้วค่อยฝึกตามกันนะครับเพลงนี้ก็จะเป็นการเอาเวอร์ชั่นของกีตาร์ไฟฟ้าเวอร์ชันปกติครับมาทำเป็นเวอร์ชันอะคูสติกนะครับซึ่งพี่ป๊อปก็จะมีการเปลี่ยนเมโลดี้เปลี่ยนลายในท่อน intro นิดหน่อยส่วนท่อน solo เนี่ยก็จะคล้ายๆเดิมนะครับก็มีเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับแต่ว่า intro เนี่ยจะเปลี่ยนค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะลองเราจะมาเริ่มเล่นจาก intro ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเริ่มเล่นให้ดูก่อนนะครับนิดนึง ตรงนี้นะครับเราจะขึ้นที่คอร์ด G กับ D นะฮะแล้วก็ C กับ D ทีนี้ตรง G กับ D เนี่ยวิธีการดีดคืออย่างนี้ครับ ลงขึ้นลงนะครับตรงนี้จะเป็น แชปให้มันบอดนะครับ คอร์ด D ดีทีเดียวนะครับลงขึ้นแชปอย่างนี้นะครับ ช้าๆใหม่ที C กับ D เหมือนกันนะครับเหมือนกับเมื่อกี้ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับลองเล่นดูช้าๆก่อนก็ได้นะครับท่อนต่อไปจะเริ่มเข้าเมโลดี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อน เริ่มจากการ ดีดสาย3เฟสที่2นะครับแล้วก็ hammer on ไปเฟสที่4 hammer คือการตบลงนะครับดีดแล้วตบลงแบบนี้ฮะ เห็นไหมฮะดีดเฟสที่2ตบลงไปเฟสที่4นะครับแล้วก็มากลับมาดีดเฟสที่2อีกทีหนึ่งนะครับสาย3นะฮะแล้วก็ เราจะ hammer on แล้วก็ pull off ไปถึงสายเปล่า เห็นไหมฮะอันนี้จะยากหน่อยมันต้องมีความไหลลื่นในการ hammer on pull off นิดนึง เห็นไหมฮะต้องเกี่ยวสายให้มีเสียง นะครับเกี่ยวไปถึงสายเปล่าเลย นะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่สาย4เฟสที่2นะครับ สายเปล่าสาย4แล้วก็สายเปล่าสาย3ดูใหม่นะครับ แล้วก็ต่อด้วยสไลด์สาย3ครับไปจาก2ไป4นะครับ แล้วสาย2เฟสที่3นะครับ ให้เสียงซ้อนกันแบบนี้ก็ได้ นะฮะสไลด์มาแล้วก็สาย2แล้วก็สายเปล่าสาย3แล้วก็เฟสที่2นะครับสาย3ถ้าดูไม่ทันกดย้อนดูใหม่นะครับกดลดความเร็วแล้วย้อนดูใหม่ก็ได้นะครับดูใหม่เล่นรวมกันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ท่อนต่อไปนะครับก็จะกลับมาเล่นเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้ ก็คือเล่นเหมือนตอนแรกเมื่อกี้ครับ อันนี้เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะเพิ่มตรงนี้ นะครับดีดสายเปล่าสาย3แล้วก็ hammer on ไปที่เฟสที่2แล้วก็สไลด์ครับสาย3จากเฟส2ไป4แล้วก็ลงไปที่สาย2นะครับ เฟสที่3นะครับดูใหม่นะฮะ ตัวสุดท้ายจะเป็น hammer on นะครับช้าๆ อย่าลืมเขย่าสายด้วยนะครับท่อนต่อไปเนี่ยยากนะครับตรงนี้จะมีการเล่นอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับมันยากตรง pull off สาย1นะครับเราดีดสาย2เฟสที่3นะครับ สาย1เฟสที่5เราต้องทำการ pull off ก็คือเกี่ยวสายไปที่เฟสที่3แล้วเกี่ยวสายไปที่เฟสที่0เป็นสายเปล่า นี่นะครับ เนี่ยแล้วมันเร็วด้วยนะครับตรงนี้ ก็คือดีดแค่ตัวเฟสที่5แล้วขึ้นไปที่สาย2เฟสที่3นะครับ สาย3ซึ่งตรงเนี้ยมันจะรึบเดียวเลย เห็นไหมฮะ มันยากตรงที่มันต้องแบบเล่นต่อเนื่องกันนะฮะ สาย2สาย3นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น hammer on ก็ได้นะครับสาย2แล้ว pull off แล้วไปที่สาย3นะครับเฟสที่2สไลด์จาก2ไป4นะฮะ แล้วสาย2 pull off ไปที่สายเปล่า2ครั้ง สาย4เฟสที่2 pull off ช้าๆใหม่นะครับ จะเป็น ดูไม่ทันย้อนดูใหม่นะครับช้าๆท่อนต่อไปครับ ตรงนี้เราจะเริ่มที่สาย6เฟสที่7ครับ สาย5เฟสที่5ต่อด้วย สไลด์สาย5มาที่เฟสที่7นะครับตรงนี้มีการย้ำตรงสาย4นะครับสาย3 7กับ9ต่อด้วยนะครับ pre bending ก็คือดันสายไปก่อนนะครับครึ่งเสียงก็ได้นะครับตรงเฟสที่10ดันสายไปก่อนยังไม่ได้ดีดนะครับดันสายครึ่งเสียงแล้วก็ลงมานะครับเป็นแบบสำเนียงบลูนิดนึง นะครับดันสายไปก่อนแล้วค่อยดีดผ่อนสายลงมา สาย3แล้วก็สไลด์สาย2เฟส10ไป12ท่อนต่อไปก็จะเป็น arpeggio ของ G major นะครับ ตรงนี้ก็จะเริ่มที่สาย4เฟสที่9ครับสาย3เฟสที่7 2เฟสที่8 1เฟสที่7กับ8แล้วก็ดีด Hammer on Pull off นะครับ Hammer on Pull off ที่7กับ8นะครับ แล้วก็สาย2เฟสที่10ตรงนี้นะครับจะสาย3เฟสที่9แล้วก็สาย2เฟสที่10นะครับสไลด์ไป12จบด้วยสาย3นะครับดีด7และ Hammer on ไป9 Hammer on ไปที่9นะครับ อย่าลืมการเขย่าสายด้วยนะครับการเขย่าสายมันจะช่วยทำให้สำเนียงดีขึ้นนะครับดูช้าๆตรงนี้ใหม่นะครับ ครับท่อน solo นะครับก็จะคล้ายๆกับเวอร์ชั่นปกติของกีตาร์ไฟฟ้านะครับอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเริ่มจากเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับท่อน solo นะฮะ สังเกตผมจะมีการดีดกวาดด้วยเพื่อเป็น สำเนียงนะฮะสำเนียงเล็กๆให้มันไพเราะขึ้นนะครับแต่ไม่ได้ดีดกวาดทุกตัวนะฮะแค่บางตัวนะครับเริ่มจากสาย5เฟสที่5นะครับดีดและ hammer on ไป7นะครับ แล้วลงไปที่สาย4เฟสที่5และย้ำสาย5แล้วก็ต่อด้วยสไลด์นะครับสาย4จาก7ไป9สาย3เฟสที่7นะครับ ตรงนี้จะเป็น ดีด7ปุ๊บนะครับสาย3ไปดีดสาย4เฟสที่9อันนี้ดีด9แล้วก็ดีด7และ hammer on ไป9ดูใหม่ช้าๆนะครับ เขย่าสายด้วย ท่อนต่อไปเนี่ยจะยากนิดหนึ่งตรง hammer on pull off ที่สาย2มันต้องใช้ความเร็วหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อน ที่บอกยากคือตรงนี้แหละครับตรง hammer on pull off ที่สาย2เนี่ยต้องมีความเร็วนิดหนึ่งนะครับก็คือลักษณะนี้สไลด์สาย4มาก่อนเฟสที่9สาย2เฟสที่8นะครับ พอเราดีด8ปุ๊บ pull off ไปที่7แล้ว hammer on มา8แล้ว hammer แล้ว pull off ไปที่7อีกทีเนี่ยมันจะตรงนี้มันจะเร็วหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ คือไม่ดีดเลยนะครับดีดแค่ตอนแรกตัวแรก นะครับแล้วไปที่สาย3นะครับเฟสที่9 7แล้วดีด7อีกครั้งหนึ่ง hammer on ไป9ลงไปที่สาย2 7กับ8 ดูใหม่นะครับ ถ้าเร็วๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มันจะยากอย่างที่บอกคือยากตรงสาย2เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะยากตรง hammer pull off ที่ท่อนต่อไปจะเป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้ก็ยากอีกเช่นกันตรง hammer pull off ตรงสาย2นะครับลักษณะนี้นะครับ ก็คือเราดีดนิ้วนางนะครับเฟสที่9สไลด์ไป7 pull off ไปที่5แล้วก็สาย5เฟสที่7นะครับแล้วก็โดดมาที่สาย3เฟสที่9 pull off แล้วก็ลงไปที่สาย2นะครับ8กับ7เหมือนเดิมดีดที่8แล้วก็ pull off นะครับ แล้วก็ไปที่สาย3นะครับแล้วก็สไลด์สาย2เฟส10ไป12ดูใหม่ช้าๆนะครับ แล้วก็มาที่เฟสที่10นะครับดันครึ่งเสียงดันไปก่อนนะครับ pre bending ดันไปก่อนแล้วค่อยดีดเหมือนตอน intro นะครับ อันนี้เหมือน intro เลยนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเล่น intro ได้แล้วตรงนี้ไม่ยาก ท่อนต่อไปเหมือน intro เหมือนกันนะครับ arpeggio อันนี้เหมือน intro เป๊ะเลยนะครับดูจาก intro ได้นะฮะ แต่ว่าตอนจบจะเปลี่ยนตรงนี้นะครับก็คือเราสไลด์สาย1จากเฟส10ไป12นะครับแล้วก็สายกลับมาที่สาย1เฟส10อีกทีใช้นิ้วชี้ แล้วก็สาย1เฟสที่12นะครับใช้นิ้วเปลี่ยนเป็นนิ้วก้อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้นิ้วนาง นะครับในการเล่นสาย2ตรงนี้นะครับก็คือ มาที่นิ้วนางมาที่สาย2เฟสที่10ดีดแล้วก็สไลด์ไปที่เฟส11แล้วสไลด์กลับมาเฟสที่10ด้วยความรวดเร็วนี่มันจะเป็นสำเนียงบลู อย่างนี้นะครับ สไลด์ไปสไลด์กลับ พูออฟไปที่นิ้วชี้นะครับเฟสที่8 แบบนี้นะครับก็เล่นช้าๆก่อนนะครับแล้วค่อยเพิ่มความเร็วไปนะครับดูไม่ทันย้อนกลับไปดูใหม่นะครับลดความเร็ววิดีโอแล้วก็ดูได้นะครับโอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำเพียงแค่นี้นะครับเป็นการฝึกสำเนียงได้ดีมากนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ